สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samuel Gadget Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา แบไต๋นะครับ เหมือนช่องแบไต๋นะครับ ทุก จุดนะครับ เท่าที่ผมสามารถจะหาได้นะปัจจุบันนี้นะครับ ในการ อธิบายว่าระหว่างของแท้ของปลอมมันมีจุดอ่อน ที่เราสามารถจะตรวจสอบได้ว่าอันไหนของปลอมได้นะครับ และเรามีมีจุดเล็กๆน้อยๆอะไรบ้างนะครับ ที่สามารถจะตรวจสอบว่าอันนี้คือของแท้จริงๆว่า คนที่ถ้าคุณซื้อ ถ้าคุณซื้อของแท้นะครับ แล้วคุณได้ของแท้มันเยี่ยมมากครับ แต่ถ้าคุณซื้อของแท้และได้ของปลอม อันนี้คือเป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีครับผม ผมจะเปรียบเทียบนะครับ รุ่น Airpods สอง Wireless Charge Airpods Pro ส่วน Airpods สาม ผมจะมีรูปขึ้นให้นะครับ และผมจะมีรูปให้ รูปขึ้นทั้ง Gen สอง Gen สาม ของปลอมนะครับ iPad Pro ของ Pro รุ่น Pro นะครับ แล้วก็ จะบอกตั้งแต่เรื่องเคสก่อนว่าดูยังไง รุ่น Pro ทดสอบมีจุดไหนที่ของปลอมจะไปไม่ถึงนะครับ แล้ว มีละเอียดมีแต่ละรุ่นมีจุดไหนที่ต้องดูผมจะบอกรายละเอียดทั้งหมด ครับผม โอเคครับ เริ่มกันเลยครับ ตอนแรกผมจะขึ้นรูปให้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับ แต่รุ่นก็จะมี serial ตรงหูนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ขอหยิบของแท้ขึ้นมาก่อนนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าดูยังไงนะครับ ถ้าคนใจถึงๆก็บอกก็เลยครับว่าเปิดไฟนะครับ อันนี้น่าจะเห็นกันไม่ชัดมากนะครับ โอเค อันนี้ไม่ชัดนะครับ แป๊บสักครู่นะครับ เห็นตัวเลขใช่ไหมครับ สองศูนย์สาม สองนะครับ ผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ด้านบนนะครับ เกี่ยวกับ แต่ละรุ่นแต่ละเจน แต่ละหูฟังจะมีเรียก serial number ตรงนี้สามารถจะตรวจสอบดูได้ครับ โอเคครับ ทางรุ่นสาม Wireless Charge รุ่นสาม และรุ่น Pro มีเลขของมันเรียบร้อยครับ และรุ่นฝานะครับ จะเห็นยากนิดนึงนะครับ เห็นรุ่นฝาข้างบนใช่ไหมครับ เอ หนึ่งเก้าสามแปด ตรงนั้นผมจะขึ้นรูปให้เหมือนกันครับ ว่า แต่ละเคสแต่ละรุ่น ของ AirPods นะครับ จะมีเลขกำกับว่าตัวนี้ผลิตเวอร์ผลิตในปีไหน และผลิตตอนไหน อีกอันหนึ่งคือว่าของแท้ต้องมีเลขแบบนี้ครับผม แนะนำว่าสมมติถ้ามีปัญหาไม่ได้มีคลิปไม่ใช่คลิปสปอนเซอร์ใดๆนะสมมติถ้ามีปัญหานะเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์คนที่ซ่อมหูฟัง AirPods รุ่นสอง สาม แล้วก็ Pro ให้นะครับ ในใต้คำอธิบายนะครับ อันนี้เป็นช่างที่ผมเคยซ่อมเองจริงๆ ซึ่งแนะนำว่าบริการดีครับ แล้วก็ ไปเปลี่ยนแบตแล้ว จากฟังได้แป๊บเดียวนะครับ จากฟังไม่ได้เลยนะครับ กลับมาฟังได้ห้าชั่วโมงเป็น Airpods สอง เริ่มครับ เรื่องเคสนะครับ เป็นสิ่งที่ ทุกคน ถ้าเคยจับของแท้จะรู้ว่าของปลอมเป็นยังไงครับ เรามาเริ่มกันที่เสียงครับ อันนี้เป็นของปลอมของแท้นะครับ ดูกันออกไหมครับ ดูกันภายนอกนะ เนียนมากครับ แต่เปิดฝาก็รู้นะครับว่าของปลอม เริ่มกันที่ปิดฝาครับ ของปลอมนะครับ ฟังเสียงนะครับ Gen สอง Wireless นะครับ ฟังทีนะครับ จะปิดให้ดังขึ้นนะ เพื่อได้ยินชัดขึ้นนะครับ โอเค มันจะเป็นเสียงเหมือนพลาสติก อันนี้ของแท้นะครับ ได้ยินเสียงความแตกต่างไหมครับ เปรียบเทียบนะครับ เอ อันนี้ของปลอมนะครับ ของแท้ครับ มันฟังยากนะครับ อีกรอบนะครับ เสียงไม่เหมือนกัน จุดต่อไปนะครับคือการปุ่มกดนะครับ ได้ยินเสียงแบบแก๊ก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  อ่า นี่คือทดสอบเคสเพียวๆโดยที่ไม่ดูเลขนะครับ นี่ของแท้ครับ ดังแก๊ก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 นะครับ เหมือนของมันอะไรมากวงๆนะครับ อันนี้เป็น เหมือนปุ่มกดจริงๆนะครับ โอเค รุ่นโปรครับ เสียงเคสนะครับเหมือนกันครับ อ่า หนังปาก โอ้ เสียงดีจัง อันนี้ของปลอมนะครับ อันนี้ของแท้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ต่างกันมากนะครับ กระชับและเฟิร์มนะครับนั้นดังแป๊กๆนะฮะ เอาอีกรุ่นมา เดี๋ยวเอาอีกอันมานะครับ ดูก็รู้ว่าปลอมนะครับอันนี้ สีฟ้ามันเลยไม่ใช่ ของปลอม ปลอมนะ อ่ะผมจะปนเลยว่าอันไหนของแท้ของปลอมเราจะมาดูกันว่าดูยังไงนะฮะเอามาปนกันละ ถ้าผมดูไม่ออกก็ก็ชัดเจนว่าผมดูไม่ออกนะครับผมก็จะไม่ควรที่จะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับผม โอเค ปลอม อันนี้แท้ ข้างหลังไม่ต้องสืบนะว่าของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคจุดที่ต้องดูต่อไปนะครับ การกดนะครับ นี่ของแท้นะครับ ไม่ค่อยได้ยินเสียงอันนี้ของปลอม ปลอมแบบปลอมจริงๆ นี่ของแท้ครับ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ อันนี้คือเคสที่สามารถจะตรวจสอบ โดยที่ไม่ต้องดูเช็ครุ่นเลยว่าของแท้ของปลอม เพราะนี่คือสิ่งที่ของแท้ของปลอมทำได้ครับอีกจุดหนึ่งที่ถ้าของแท้นะครับ เปิดเคสมาปุ๊บ กดไฟข้างหลังนะครับ ควรจะขึ้นสีขาวครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ดูคุณภาพของเหล็กครับ นี่ของแท้นะครับ และนี่คือของปลอม มันคล้ายกันมากแต่ปิดฝายังไงก็คือของปลอม แก๊กกับดัง ดังปัก เสียงคนละเรื่องครับไม่เหมือนกันนะ จึงคนขายจะโอ้ของแท้ของเทียบอะไรก็ตามเถอะครับ แต่จะบอกว่า ไม่เหมือนกันครับผม ผมจะลองชั่งน้ำหนักนะครับของแท้นะครับอันนี้ของแท้จริงๆฮะ เป็นแบบ MagSafe นะครับ ขออภัยครับ โอเค ห้าสิบแปดกรัมของปลอมนะฮะ นะฮะเบาหวิวเลยฮะ <laughs> เบาหวิวเลยฮะ เอาสองเครื่องรวมดีสิว่าจะเท่าของแท้ไหมอ่ะเกินของแท้ซะงั้น นี่ของแท้ ของแท้จริงฮะฟังเสียงฮะ ของแท้นะครับน้ำหนักของแท้ Airpods สองนะครับ ของปลอมนะครับ สิบสี่กรัมนะครับ ส่วนของแท้ สิบแปดกรัมไม่มีใครที่ให้คนชั่งน้ำหนักหรอกครับ <laughs> โอเคครับ นี่การชั่งน้ำหนักของ Gen สามนะครับผม โอเคเหมือนกันเลยครับเปิดฝา มีเสียงไหม อ่าดังปักปักกดมีมีเสียงยังไง แทบจะไม่ดีนะครับ จุดต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับผมว่าการเช็ค Airpods Pro นะครับ ถึงเบื้องลึกนะครับว่า AirPods ของปลอมยังทำไม่ได้ มีวิธีการยังไงบ้างครับ ข้อแรกคือเชื่อมต่อบลูทูธครับ เชื่อมต่อไปเลยครับ เชื่อมต่อไปเลยครับผม ปึ๊บ กดที่ตัว ไอ นะครับ แล้วก็ไปที่ทดสอบความฟิตของจุกหูฟังหรือหูฟังนะครับผม เสร็จแล้ววิธีการเดี๋ยวผมจะเอารูปนะ ถ้าของปลอมนะครับ จะเป็นรูป อย่างที่บอกอย่างที่ขึ้นมาแล้วนะครับผม คือการว่างและกดฟิตไม่ควรจะขึ้นสีเขียวอย่างที่รูปขึ้นนะครับ ส่วนถ้าของแท้ ก็ควรจะบอกว่าฟิตไม่ถูกต้องหรือกรุณาฟิตใหม่ มันไม่ควรจะขึ้นสีเขียวอย่างที่ขึ้นรูปให้ดูนะครับผม นี่คือจุดตายของปลอมนะครับ ของ Airpods Pro ไม่ว่าจะราคาไหนก็ตาม ยังทำจุดนี้ไม่ได้นะครับผม เสร็จแล้วผมจะขึ้นรูปละเอียดทั้งหมดนะครับ ที่ผมขอถ่ายรูปจากเจ้าของร้านนะครับว่า Gen สอง Wireless Charge รุ่น สาม และ Pro ปัจจุบันนี้มีของปลอมหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ ผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ จะรับชมเลยครับ หลังจากดูภาพเสร็จหมดแล้วนะครับผม ผมจะบอกวิธีว่าถ้าซื้อแนะนำให้ซื้อมือสอง ถ้าดูเป็นแนะนำว่าซื้อต้นประมูล เพราะมันจะราคาถูก ถ้าประมูลใกล้เคียงกับ มือสอง ก็แนะนำซื้อมือสองเครื่องไทย วิธีการเช็คคือผมจะแนบ เว็บไซต์นะครับ ไว้ ในคำอธิบายครับผม เอาง่ายๆว่าผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าทำไม เราต้องซื้อของแท้ อีกข้อหนึ่งที่ควรจะไม่บอกกันนะครับ และคลิปช่องใหญ่จะไม่บอกกันว่า เราจะฟังออกเราจะรู้จากการฟังเสียงได้หรือไม่ ในการที่เราจะฟังและและเพื่อจะรู้รับรู้ว่า ตัวนี้คือของปลอมและตัวนี้คือของแท้ จากที่ผมฟังนะครับ ตัวของปลอมจะเพิ่มเสียงได้เยอะเหมือนกันครับ แต่ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับของของปลอม คือฟังไปสักพักเปิดดังสุดเสียงมันแสบหูมากๆครับ และรายละเอียดเสียงไม่ดีครับ เบสลงต่ำ เบสจะลงลึกไม่ดีนะครับ เท่ากับของแท้นะครับ และรายละเอียดจะไม่แยกไม่ดีเท่าของแท้ ทั้ง Gen สอง Pro และ Gen สาม จากการทดสอบด้วยหูของผมเองนะครับ เนื่องจากการฟังเป็นสิ่งที่ยากที่สุด ถ้าไม่เคยฟังของแท้และจำเสียงของแท้ไม่ได้นะครับ จะเป็นสิ่งที่ยาก แต่การเช็คด้วยเคส การปิดฝา การกดปุ่ม การเข้าในเว็บไซต์ โดยเช็คเลยนะครับผม หาก คนไหนซื้อมือสองโดยที่มีแค่ กล่องสามารถจะตรวจสอบ รายละเอียดได้ประมาณนี้นะครับผมว่าของแท้ไหมหรือของปลอมหรือของเทียบ หรือถ้าบางคน คนที่ขายหรือ หรือซื้อจากตลาด เขาบอกว่าเป็นของเทียบ จะบอกว่า คุณเจอคนที่ดีมากครับที่เขาซื่อสัตย์กับคุณและเขาก็บอกคุณว่าอันนี้คือของเทียบหรือของปลอมนะครับ แต่ถ้าคนไหนไม่บอกและเขาก็ขายคุณในราคาที่ใกล้ของแท้นะครับ กรุณานัดและตรวจสอบหรือไม่เขาอัดคลิปมาเลยครับผม ปิดฝากดปุ่ม ขอดูเลข ขอดูเลขนะครับขอดูเลข ขอดูเลขปัจจุบันนี้เลย ขอโทษไม่โฟกัสนะครับผม ดูเลขว่า เลขของแท้ไหม ของแท้หรือเปล่า นะครับประมาณนี้ แนะนำว่า ถ้าไม่มีทุนทรัพย์นะครับ แนะนำให้ซื้อมือสองในราคาประมูลหรืออยู่ในกลุ่มหูฟัง จะมีคนปล่อย ของที่ไม่แพงมาให้นะครับผม หรือซื้อมือสองนะครับ หรือประมูลอันนี้ราคาประมูลนี้แนะนำนะครับว่าราคาดีครับ ดีกว่ามือสองนะครับ แต่ไม่บอกว่าดีกว่ามือสองขนาดไหนแต่ราคาดีกว่าครับผม ตอนนี้ Gen สาม ก็ยังมีประมูลบ้างแต่รุ่น Pro จะมาบ่อยมากกว่าครับผม และ Gen สอง ส่วนแนะนำว่าถ้าใครอยากซื้อหูฟัง อยากซื้อมือสอง แนะนำไปกลุ่ม AirPods Market นะครับผม กลุ่มนั้นคือต้องเช็คเครดิตของพ่อค้าดีๆว่าส่งจริงของแท้ไหมหรือมันของก๊อปนะครับ ปัจจุบันนี้ผมจะขึ้นรูปล่าสุดของ Airpods Pro วิธีการเช็คของแท้ของคนที่ซื้อจากอเมริกานะครับ อันนี้ผมได้ตรวจสอบแล้วก็ช่วยเขาตรวจสอบนะครับ โอเค ผมจะขึ้นรูปนะครับว่าของแท้ของอเมริกาเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้ว Serial Number ครับ สรุปว่าเป็นของแท้ ส่วนปัจจุบันมีคนประมูลล่าสุดนะครับ ที่น่าสนใจมากคือ ทุกอย่างคือดูใหม่ดูอัปเดตมากๆ ไม่เหมือนในรุ่นปัจจุบันนะครับผม แต่สรุปว่าการเช็คเคสนะครับ เพียงแค่เคสเบื้องต้นเป็นของแท้ครับ แต่หูฟังก็ต้องเช็คละเอียดทีว่ามันเป็นยังไง เช่นการกดการปิดฝานะครับ การเชื่อมต่อ fit test นะครับ การวาง fit test ทดสอบโดยการเอาวางหูฟังไว้ที่โต๊ะและกด fit test ถ้าขึ้นเขียวก็แปลว่าหูฟังปลอมครับผม ถ้าขึ้นสีเหลืองก็แปลว่าหูฟังนั้นของแท้นะครับ แต่กรุณาเปลี่ยนจุกครับ หรือใส่ในหูและเปลี่ยนจุกนะครับผม ข้อมูลคร่าวๆนะครับ ของการทดสอบอย่างละเอียดที่สุดเท่าที่ผมจะหาข้อมูลมาได้นะครับ ทั้ง Airpods สอง นะครับ วันนี้ Airpods Pro และ Gen สาม นะครับ ที่ต้องฟังปิดเสียงนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ว่าเป็นยังไงนะ กดข้างหลังนะฮะ จำไว้กดข้างหลังอย่าลืมกดข้างหลังนะฮะ ให้เขากดข้างหลังมานะว่าเสียงเป็นยังไง ไม่ไม่เอาเสียงแบบนี้นะฮะ จบคลิปสั้นๆนะครับ ของการ ซื้อ Airpods นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับ นี่เป็นข้อมูลที่ <laughs> จากช่างโดยตรงนะครับ โดยที่ผมไม่ได้โม้อะไรขึ้นมาหรือมโนอะไรขึ้นมานะครับ คนที่ซื้อ Airpods หนึ่ง สอง กดแค่ hard reset คือกดด้านหลังนะครับ พอ กดแค่ด้านหลังพอนะ แต่ต้องโดยการเสียบชาร์จ สิบห้า นาทีนะครับ เสียบ ฟังกับสายชาร์จปิดไว้นะครับ เปิดมาแล้วกด สิบห้า นะครับ สิบห้า วิ Gen สาม ติด iCloud ก็ติดไฟล์ใหม่ แล้วก็รุ่น Pro นะครับ เวลาซื้อกรุณาให้เขา ลบอุปกรณ์นะครับ ก่อนในไฟล์ใหม่นะครับผม ลบข้อมูลใน i ลบจาก iCloud นะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากในการที่ซื้อ ของแท้นะครับ แนะนำว่าของแท้เวลาเปิดอีกจุดหนึ่งคือ เปิดไฟแล้วก็กดนะฮะ มันจะขึ้นสีขาวเพื่ออันนี้แปลว่า pairing กด สิบห้า วินะครับ เป็นการเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ แต่ก็แต่ก็ต้องใช้ความชำนาญระดับหนึ่งนะครับ ในการตรวจสอบว่าของแท้ของปลอมนะครับ แนะนำนะครับว่ากรุณาซื้อของแท้เพื่อสนับสนุน Apple นะครับผม และอย่าซื้อของปลอมเพราะว่าคุณภาพของแท้ยังไงก็ดีกว่าของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมรับประกัน ด้วยหัวเลยครับ เพราะว่าของแท้ยังไงก็ดีกว่าครับ ยิ่งใช้กับ iPhone นี่คือ มีเวอร์ชัน โอ เอส สิบห้าจุดห้า นะครับ ซึ่งมันรองรับ การกดเพิ่มคือ Voice Isolate นะครับ บางที เราคุยโดยที่เราไม่ได้ใช้ AirPods ก็สามารถกดได้นะครับ อันนี้เป็น ข้อมูลจบไปทุกอย่างนะครับ สมมติถ้าคนมีข้อสงสัยไม่เข้าใจนะครับ เนื่องจากผมทำคลิปนี้เพราะมีคนประมาณสิบ ประมาณจะสิบห้าคนที่มาถามผมส่วนตัว หลังจากที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมส่งวิธีการเช็คให้ ผมทำคลิปนี้เพื่อเป็นการ แจ้งรายละเอียดทั้งหมด ตั้งแต่เรื่องเคสยันถึงเรื่องหูฟังนะครับ วิธีการเช็คมีอะไรบ้าง อะไรคือสิ่งที่ต้องพึงระวัง อะไรคือสิ่งที่ สามารถเช็คได้ด้วยจริงด้วยตัวเองนะครับ แต่แนะนำว่าคนที่จะซื้อไปซื้อตลาดนอกโดยที่ไม่มีใครช่วยกรุณา ใช้วิธีการตามนี้นะครับ และสิ่งที่ดีที่สุดคือกรุณาไป ฟังเสียงหรือปิดฝาหรือกดปุ่มของแท้ก่อนที่จะเจอ หรือก่อนที่จะซื้อนะครับผม แนะนำว่า หาคนที่ซื้อเป็นไปด้วยถ้าจะซื้อของ มือสองหรือจากประมูลต้องดูให้เป็นและดูให้ขาดครับ แต่ถ้าคุณ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็แนะนำว่าของแท้จากศูนย์ Apple ดีกว่าครับผม และได้ประกันและซื้อ Apple Care ได้ด้วยครับ วันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าใครชอบนะพี่คลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่อง Samuel Gadgets คลิปใหม่จะมาทุกวันเสาร์นะครับผม ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ เจอกันวันเสาร์หน้าครับ ดูแลสุขภาพครับ ขอบคุณครับ